สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะมาพามากินข้าวจ้า มีอะไรแซ่บๆอีกแล้วจ้าวันนี้ นี่คือ ก้อยเห็ดเด้อจ้ะเด้อ ก้อยเห็ดหรือลาบเห็ดแล้วนี่แหละจ้ะ แล้วนี่ก็เป็นผัดปลาดุกจ้ะ ซอสมะขามเด้อจ้ะเด้อนี่ใส่ใบโหระพา ผัดปลาดุกกรอบใส่ซอสมะขามใบโหระพา แล้วนี่ก็เป็นผักจ้า มีแตง แล้วก็มีไอ้ขนุนต้ม ไอ้ขนุน <laughs> ไม่ได้ต้ม ขนุนน้อยนะ ขนุนอ่อน แล้วก็มีมะเขือจ้ะ มามาพูดหลายเสียเวลาเด้อจ้ะใครเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพี่อั๊วะพาแซ่บช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยเด้อจ้ะเด้อมากินข้าวกันเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ข้าวกับข้าวสวยร้อนๆเลยจ้า เดี๋ยวขอกินแค่นี้ก่อนเด้อ เห็นชัดไหมพ่อแม่พี่น้องนั่งไกลหน่อยเด้อจ้ะเด้อโอ้ยวันนี้อากาศดีดีตอนเช้า แต่สายๆไปแล้วจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้เย็นแต่เช้าเลยเด้อจ้ะ อากาศดีแต่เช้าเลย โอ้ย ขนมอ่อน มันมันมันเด้อ ก้อยเห็ดฟาง น้ำผัดปลา ผัดเผ็ดปลาดุกกรอบ ใช่ผัดเผ็ดดอกผัด เนี่ย ทำน้ำมะขามใส่ ปรุงเครื่องโอ้ย แบบเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ เนี่ยปลาดุก มะเขืออ่อน สีฉ่ำๆเลยจ้ะ แซ่บๆ อืออร่อยมากเลยจ้ะ กระม่วง ไม่ได้กินนานก็เห็ด มันจะของอร่อย อันนี้ถ้าทำแล้วใส่ใบโหระพาด้วย มันจะหอมแบบ เหมือนเราผัดฉ่าเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่ รสชาติมันจะออกเป็น เปรี้ยวหวาน ใส่ใบโหระพา ให้มันหอมตัด คาวตัดอะไรเนาะ บางคนก็ว่ากลิ่นแรง ปลาดุก มันคาว แต่ถ้าเราทำสะอาดไม่เป็นไรเลยแต่เดี๋ยวไม่คาว อื้อหือ ตรงจะเคี่ยวยากนิดนึงแต่มันมันมัน ชอบใจจะมะเขือ อืม กินก็ระวังก้างเลยจ้ะ มันจะเสียเวลา วันนี้ไม่ได้ทำให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะ เวลามีน้อย ต้องทำงานแต่เช้า เลยมากินให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูเอาเนาะ โอ้ยก้าง กินปลานี่เราต้องระมัดระวังด้วยจ้ะเลย ต้องค่อยๆกิน โอ้ย กล้องมันเป็นไรเนาะ ก็น่าจะทีนี้ อืม มันเห็นไม่ชัด อืม อร่อยมาก อร่อยมาก มันได้เห็นไม่ชัดเลยนะกล้องโทรศัพท์ห่างๆ